ครับกับสวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ หลังจากฤดูกาลเก็บเกี่ยวเสร็จสิ้นเรียบร้อยลงไปนะครับมื้อนี้เป็นวันที่ เอ่อ บ่แปดกับเก้านี่นะครับ ประมาณนี้แหละ เป็นฤดูกาลเก็บเกี่ยวเสร็จสิ้นลงไปนะครับ เดือนนี้ก็เป็นเดือนธันวาคมแล้วนะครับ ล้างรถเกี่ยวเก็บเรียบร้อยนะครับ ก็ลงแปลงครับ เตรียม เตรียมแปลงนานะครับ ในฤดูกาลต่อไปจะเป็น นาปรังนะครับ นาปรัง หรือนาแล้งนะครับ อันนี้บ่มีนาคลองนะครับบ่มีคลองคือทางบ้านผมนะครับ เฮาตั้งเครื่องสูบน้ำจาก จากลำห้วยเองนะครับ จากลำห้วยเองนะครับ อันนี้ก็อยู่กับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับ โรตารี่ก็เป็นโรตารี่เก่าแล้วนะครับ เอามาบิวเฮ็ดเองนะครับ นี่ที่อำเภอวารินชำราบนะครับ รถเกี่ยวล่างจอดอยู่เทิงพูนครับสองคัน อ่าที่เห็นนี่บ่ได้ไถนี่มีต่อเฟืองนี่ ไอ้คือเพิ่นจะเฮ็ดข้าวโพดนะครับเฮ็ดข้าวโพดสามไร่ เพิ่นจะเฮ็ดข้าวโพดนะครับ ได้น้ำมาใส่ซะก่อนครับบ่ทันได้ตั้งเครื่อง ได้น้ำมาใส่ก่อน ระยะจากนี้ไปนี่จะเป็นนาปรังนะครับ นาปรัง นาปรังทางนั้นก็นาปรังนะครับ แล้วก็ข้าวโพดนะครับทางนี้หว่านเรียบร้อยครับ ว่านน่ะเพิ่นคือมาสูบน้ำใส่บู๊เขามันก็ลอยเบิดแล้วหม้องนี้ ก็ซ้ำบ่ว่าแล้วครับ ซ้ำบ่ว่านะครับบ่มีเม็ดข้าวเลย ข้าวลอยเบิดนะครับ ตัวนี้ปั้นเรียบร้อยครับ ด้าน ฝั่งทางนี้นะครับ อ่าขอแนะนำนิดนึงนะครับสำหรับการปั่นนาเป็นนาขี้ตมนาโคลนนี่เนาะครับเนาะ ปั่นนามีน้ำนี่ อันนี้เพิ่นใส่เกียร์หนึ่งนะครับ เกียร์หนึ่งในรอบที่ รอบน่าจะอยู่ที่เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยยี่สิบนะครับ เพราะว่าถ้าเจอหนักๆนี่ ตรงที่บ่มีน้ำรถจะไปบ่ได้นะครับ ถ้าขอผมแนะนำนะครับ ปั่นนาโคลนนะครับ ให้ใส่รอบต่ำนะครับ รอบต่ำในรอบที่ห้าร้อยสี่สิบเราสามารถที่จะปั่นเกียร์สองได้ หรือว่าปั่นเกียร์หนึ่งก็ได้ครับ ยิ่งดีนะครับ ปั่นเกียร์หนึ่งนี่ มันจะละเอียดดีเพราะเราได้ไปช้านะครับ เพราะว่า นาเห็นบ่ครับนี่จั่งซี้นะครับ ถ้าเราเลี้ยงบ่ดีเนี่ยนี่ถึงขั้นติดลมเลยเดะครับ เพราะว่าน้ำมันมีน้ำอยู่แล้วนะครับ ปั่นจั่งใดมันก็มันก็ละเอียดอยู่แล้วนะครับ มันบ่คือปั่นนาผงนะครับ บ่คือปั่นนาผง ตัวนี้เพิ่นสูบน้ำมาเสริมนะครับ สูบน้ำมาเสริม ตั้งแต่เกี่ยวนาปีแล้วนาบ่แห้งนะครับ พอเฒ่าพ่อเลาเลยก็ปั่นหมักเฟืองไว้เลยนะครับ ปั่นหมักเฟืองไว้เลย แล้วก็มาปั่นอีกรอบหนึ่งน้ำบ่แห้งเพิ่นก็เลยปั่นเพิ่นเลยตัดสินใจหว่านเลยนะครับ ที่จริงว่าจะหว่านช่วงเดือนมกรานะครับ แต่นี่ย้านนามันแห้งบ่ทัน เพราะว่าเราต้องการพักหน้าดินนะครับ ช่วงนาปีนำสักเดือนหนึ่งนะครับ เราต้องการพักหน้าดินไว้ มื้อนี้ก็คงสิเรียบร้อยนะครับ สองฝั่งนี้ก็อยู่ราวๆประมาณหกไร่ครับ หกไร่ครับ นาสองฝั่งเป็นนาสองแถวนะครับ อ่า สำหรับคนที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมแหน่เด้อ นี่ครับมาเบิ่งการปั่นนะครับ นี่ถ้าเจอตรงหนักๆนี่จะไปบ่ได้นะครับ ผมว่าเราใส่อยู่แม่นครับ เจ็ดร้อยซาวนะครับ ปั่นในรอบเจ็ดร้อยยี่สิบ โอ้ ฝาขอบโซ่ห่วยอีกแล้ว ใส่เกียร์สองครับ เก็บขางครับ น่าจะโอเคนะครับ เรียบร้อยละ เหลือแต่ใส่น้ำ ตรงไหนมันบ่ดีเราก็จั่งรถมาย่ำอีกเทื่อนึงนะครับ เป็นว่าการว่าโอเคเลย พร้อมบ้านนะครับ โอ้ย ซ้ำกลางอีกบ่ดอก โอ้ย ซ้ำกลางนะครับ ซ้ำกลางอีกรอบหนึ่ง นี่ครับ ถ้ามันเละแล้วมันก็ปั่นสบายครับตัวนี้ เละแล้วก็ปั่นสบาย ถ้ามีน้ำนี่แห้งแจ่ม แจ่มไปเลยนะครับ ถ้ามีน้ำ นาปีปีนี้บ่ค่อยได้ผลนะครับ ก็เลยต้องเฮ็ดนาแล้งเสริมนะครับ เฮ็ดนาแล้งเสริมขึ้นมา แต่ว่าที่จริงเพิ่นก็เฮ็ดซุปีอยู่น่ะ แต่ปีนี้เฮ็ดเร็วแหน่นะครับ เพราะว่าข้าวน่าจะบ่พอกินนะครับ เพราะว่าฝนมาดีช่วงเกี่ยวข้าวนะครับ มันบ่มีผลนะครับ เห็นบ่น้ำ น้ำจนเหลือฮอดได้เฮ็ดฮอดนาแล้งนะครับ มันบ่มีผลเลยนะครับ ช่วงเราต้องการที่จะหว่านปุ๋ย ช่วงข้าว อ่า ข้าวได้อายุสองเดือนนะครับ มันแห้งนะครับ มันแห้งมันแล้ง บ่มีน้ำให้หว่านปุ๋ยนะครับ ก็เลยต้องเฮ็ดนาแล้งต่อนะครับ นี่ก็ ปั่นครับ ปั่นแล้วก็หว่านนะครับที่นี่ ปั่นแล้วก็หว่าน พอดี ส่ำนี้พวมงามครับ ดิน กำลังงามเลยครับ ถ้ามีน้ำอีกนิดนึงนี่แจ่ม นะครับ มันก็จะฝังนะครับ ข้าวมันจะฝัง ถ้าคือทางนี้ครับ ข้าวลอย ข้าวลอยแน่ๆเลย การปั่นนานะครับ มันก็เทคนิคไผมันครับ อย่าดราม่านะครับพี่น้อง นี่ผมก็บ่ได้มาซอยอ้ายแล้วครับ ผมจะมาเก็บเงินค่าเกี่ยวข้าวนะครับมื้อนี้ เก็บเงินค่าเกี่ยวข้าว ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมในเด้อครับ กดกระดิ่งไว้เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สวัสดีครับ